สวัสดีค่ะ พบกับISUZUก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้ต้องขออภัยสำหรับลูกค้านะคะ ที่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าไมค์นะคะ แบตหมดนั่นเองเนื่องจากว่าชาร์จแบตมาแล้วเสียบไม่เข้านะคะ แต่ไม่เป็นไรมันไม่เป็นอุปสรรคสำหรับก้อยโปรแรงนะคะ วันนี้ค่ะรีวิวรถ 3 คันนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ เราจะออกรถนะคะ ทั้งหมด 3 คันค่ะ ก็จะมีแคป 1.9S นะคะ และก็แคป Highlander 1.9 LDA และคันนี้ค่ะ 4 ประตู Highlander 1.9 LDA นั่นเองค่ะ เรามาดูกันทีละคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคันนี้ก่อนเลยนะคะ คันนี้จะเป็นรถของคุณเด็ดนะคะ คุณเด็ดพูนคูณ คือตัวแคป 1.9S นะคะ ก็ใส่แม็ก TE 37นะคะ ตัวนี้ก็คือจะใส่อะไหล่ออปชั่นนะคะ สีน้ำเงินทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะมา อันนี้พร้อมรอส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราจะส่งมอบกัน เราจะมาดูกันนะคะสำหรับของแต่งนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าครบนะคะ ก็คือจะเป็นแม็ก TE 37นะคะ คันนี้โหลดหน้า 2 หลัง 3 แล้วก็ใส่กันสาดนะคะ กันสาดฟิล์มค่ะ ฟิล์มเป็นของไฮคูเซรามิกนะคะ ด้านหน้าเป็น 40% แล้วก็รอบคันเนี่ย 60% นะคะ วันนี้เรามาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถกันค่ะ นี่เลยนะคะ ฟิล์มนะคะเรียบร้อยดีไม่มีเม็ดฝุ่นฟองอากาศนะคะ เช็คนะคะ เช็คเป็นไฮคูเซรามิกนะคะ ตรงตามสเปคทุกอย่างนะคะคันนี้ด้านในเดิมๆไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มนะคะ โอเค แล้วก็มาดูตรวจเช็คอุปกรณ์กัน นี่ค่ะ แม่แรงนะคะแม่แรงแล้วก็กุญแจนะคะ ของอยู่ครบนะคะ เรามาดูยางอะไหล่ดูกระบะ liner ก่อน กระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยรถคันนี้ล้างพร้อมเสิร์ฟนะคะพรุ่งนี้ลูกค้ามารับช่วง 8:30 นนะคะยางอะไหล่มาเรามามุดดูกันเลยดีกว่า มาเลยก็มามุดดูกัน นี่นะคะยางอะไหล่อยู่นะคะอยู่นะลูกค้านะคะ เดี๋ยวก่อนลูกค้ามาก็พาดูอีกทีนึงด้วยนะคะ มารอบๆคัน นี่เลย รถรอบคันนะคะ ไม่มีบุบไม่มี ที่ว่ารอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คือคันแรกที่เราจะส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราส่งมอบทั้งหมด3คันนะคะ นี่คือคันแรกเราไปดูคันที่2กันเลยป่ะคันที่2คือคันนี้นะคะคันนี้จะเป็น4ประตู 1.9 LDA นะคะ สีดำนั่นเองนะคะ สังเกตไหมอีกคันนึงหายไปไหนนู่นอีกคันนึงนู่นนะคะซูมไป อีกคันนึงกำลังทำการเช็ดและล้างอยู่นะคะ เนื่องจากล้างแล้วเมื่อวานแต่พอดีว่าเราไปดูแล้วมันมีฝุ่นนะคะ มันจะไม่พร้อมส่งมอบ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้ขึ้นสไลด์นะคะ เราก็เลยให้เช็ดอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวพาไปดู แต่ตอนนี้มาดูคันนี้ก่อนนะคะ รถคันนี้ที่บอกไปเป็น4ประตูยกสูง LDA สีดำเป็นรถของคุณคมเพชรนะคะ ซึ่งจะมารับรถพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน เวลามารับรถคือ 10 โมงนะคะ ต่อจากคันแรกนะคะมาดูรอบๆก่อนเลย รอบๆนะคะ ดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ไม่มีรอยบุบนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงนะ ย้ำว่าก้อยขายรถมือหนึ่งป้ายแดงเท่านั้นนะคะ มาเลย คันนี้เป็นล้อเดิมๆนะคะ ล้อเดิมๆมาจากโรงงานเลยอ่ะพอดีหันไปฝั่งนู้นไม่เป็นไรเข้ามานะคะล้อเดิมๆมาจากโรงงานเป็นของ Bridgestone ขอบ 17 นะคะแม็กอลลอยจะเป็นก้านแบบนี้นะคะสำหรับเดิมๆนะมา ฟิล์มนะคะ อุ้ยกุญแจอยู่ไหนอ๋อฝั่งนู้นสักครู่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งค่ะ ฟิล์มค่ะฟิล์มนะคะ เป็นไทคูเซรามิกเช่นเดียวกันค่ะมาดูเลยซูมเราให้ดูคันต่อคันนะคะนี่ เซรามิกนะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็นนะคะ เป็นเซรามิกนะคะโอเคค่ะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าไม่ใส่ล้อแม็ก แต่ไม่ได้ว่ามันจะไม่พิเศษนะนี่เลย ลูกค้าขอเป็นเบาะหนังนะคะ รุ่นเดิมมาจะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ เบาะดำ ด้ายแดงนะคะ เดินด้ายแดงคู่แบบนี้เลยนะคะไฮโซหรูหรานะคะ แล้วก็ด้านในไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากเบาะนี่ก็คือทั้งหน้าและหลังนะ ไม่ใช่แค่คู่หน้าคนขับอย่างเดียวนะคะ ก็คือทั้งคันนั่นเองค่ะ เป็นเบาะดำเบาะหนังนะคะ เบาะดำด้ายแดงทั้งคันนะคะ มาก็คือเราติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะกันสาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เอาเมื่อกี้ลืมดู เขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ฉุกเฉินใช่ไหมก็คือเป็นแม่แรงนะคะ นี่ค่ะ เราจะเปิดกันแบบนี้นะคะ โอเค เห็นไหม แม่แรงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กุญแจค่ะ เป็นกุญแจนะคะ อยู่ตรงนี้เองไป ตอนนี้นะคะ มาเช็ครถให้ลูกค้านะคะ กระบะ liner ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อย เดี๋ยวคันนี้จะให้เช็ดอีกทีนึงก่อนส่งมอบ แต่ว่าจะเช็ดพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้ามา 10 โมง พรุ่งนี้สัก 8 โมงค่อยเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะมี กล้องหลัง built-in มากับตัวมือจับแบบนี้เลยนะคะ มากับรุ่นนะคะ มันติดตั้งเพิ่มนะคะ มาแล้วก็มาดูยางอะไหล่เช่นเดิมค่ะ เพราะว่าลูกค้าเคยออกไปแล้วบอกไม่มียางอะไหล่นี่นะคะยางอะไหล่อยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกค้าดูอีกรอบนึงเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อกี้ดูด้วยตาเปล่านะคะ รอบรถไม่มีบุบไม่มีรอยนะคะ ไม่มีการเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ฟิล์มก็ไม่มีเม็ดฝุ่นฟองอากาศนะคะ แต่ว่ารับประกันฟิล์มรับประกันให้นะคะ หลังจากออกรถไป 1 เดือนนะคะเม็ดฝุ่นฟองอากาศเราเคลมให้นะคะ หลังจาก 1 เดือนรับประกันคุณภาพฟิล์มของศูนย์ไฮคูทั่วประเทศนะคะ 7 ปี 7 ปีเต็มนะคะ โอเค อีกคันนึงน่าจะเสร็จแล้ว เราไปดูอีกคันนึงกันเลยไป เป็นตัวแคป Highlander 1.9 LDA นะคะ รถของคุณธนัทนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้จะขึ้นสไลด์นะคะ รถสไลด์มารอแล้ว แต่ว่าเราจะรีวิวให้ลูกค้าก่อนนะคะ มาเลย ดูด้วยตาเปล่าก่อนเลยค่ะ นี่รอบคันนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตอนนี้เพิ่งเช็ดรถเสร็จเลยนะคะฝนก็กำลังตกด้วยมาเลยมา ติดฟิล์มนะคะ 60% ทั้งคันนะคะ เป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกมาตากล้องฝั่งนี้เลยค่ะ วนมาเลย นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม เป็นไฮคูลนะคะ เซรามิกนะเราบังนิดนึงจะได้เห็น หรือไม่ต้องบัง นี่ค่ะคำว่าไฮคูลเซรามิกเห็นไหมคะ นี่เลย นี่นะคะ รับประกันฟิล์ม 7 ปีนะคะ กับศูนย์ไฮคูลนะคะ โอเค อุปกรณ์มาดูเลยนะคะ แม่แรงกุญแจค่ะ อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ ฟิล์มติดตั้งให้นะคะ ไม่มีกระจกไม่มีแตกร้าวเลยสักบานนะคะ ดูให้นะคะดูค่ะเดี๋ยวซูมเลยค่ะต่อกล้องซูมตามเลยนะคะ ทุกบานนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ นี่เป็นเม็ดฝุ่นไม่ใช่เม็ดฝุ่น เม็ดฝนนะคะ เราตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอกันกลางฝนเลยค่ะ กำลังเร่งรีบนะคะเพราะว่ารถสไลด์มารอแล้วนะคะมา เนื่องจากว่าเรานัดไว้จะถ่ายคลิปแต่พอดีว่ารถมันเลอะเราก็เลยให้เขาเช็ด เราไม่คิดว่าฝนจะตก แต่พอดีฝนตกมานั่นเองนะกระบะ liner ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เป็นรุ่น LDA เนี่ยจะมี built-in กับมือจับมาทุกตัวนะคะ ก็คือกล้องนั่นเองนะคะ มาก้มเลยตากล้องก้มดูนะคะ ตัวนี้เลย ยางอะไหล่ค่ะยางอะไหล่อยู่นะคะ อยู่ครบนะมารอบคันนะคะ เท่าที่เดินมายังไม่เห็นมีรอยบุบไม่มีรอยชนไม่มีขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะมาเลย รอบคันนะคะ พาดูรอบคันเลย คันนี้รอขึ้นสไลด์ค่ะ เดี๋ยวก็เรียกสไลด์มาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยว นี่ด้วย นี่นะคะ มาก็ดูให้ นี่ บิลน้ำมันด้วยค่ะ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวให้รถสไลด์เติมให้ก่อนเลยค่ะป้า เดี๋ยวเราเอารถขึ้นสไลด์กัน ไป
Trapping out the bando. Fuck your squad. Bring it back.
ตอนนี้นะคะรถกำลังขึ้นสไลด์ออนค่ะ นี่เลยเราไปดูขั้นตอนการขึ้นสไลด์ออนกันนะคะ คุณธนัทไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมาแล้วจะติดโควิด เพราะว่าเราส่งรถให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ อยู่ในรัศมีนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลส่ง location มาก่อนค่ะ อาจจะมีส่วนต่างค่าส่งสไลด์นะคะ แต่อันนี้อยู่ในรัศมีไม่ได้เพิ่มเติมนะคะ แล้วนะคะมาเลย ติดกระโปรงมา